อ้าวแทบถ่ายบ่เป็น
กูหลังเงินเด้
มันถ่ายวิดีโอ
เอาแล้วพี่คนนั้นจะเอาโทรศัพท์เราทิ้ง
<laughs> มันสุดแล้วว่าสั้น
ค่ะรู้แล้วค่ะ
เป็นยังก่อน
เดี๋ยวนะคะ รอ เสนอหน้าเลยเนาะ ไป เขาบ้านในบ้านแป๊บนึงได้พี่น้อง
นี่ค่ะโรงทานของเราข้าวโพดเยอะแยะ ไอศครีมก็มีแซมโชว์ไอศครีมสิ โชว์ไอศครีม ตักให้แหม่มด้วย นี่ไอศครีมก็มี นี่ มีอาบังมาช่วย ตักไอศครีมเลยอาบัง ตักให้เป็นนะแซม นี่ของกลุ่มพวกเรากำลังจัด ข้าวมันไก่จะอยู่ไกลหน่อยมาด้วยกันแต่อยู่คนละที่ <laughs> เพราะไม่มีโต๊ะว่าง มาคนละที่ข้าวมันไก่จะอยู่ฝั่งนู้นมาคนละ มาไม่เหมือนกัน นี่ข้าวมันไก่มาด้วยกันแต่ลงคนละที่ <laughs> ลงคนละที่ นี่ข้าวมันไก่เยอะๆค่ะ อร่อยอร่อย แม่มาทานได้ค่ะ นี่เยอะแยะเลย นู่นเต็มเลย
ทานเลยนะ มาสับเลยนะ มาช่วยสับเลยนะมา
<laughs> ไม่ทำเลย ผู้ใหญ่อยากกินไอติมตักเองเด้อพี่น้อง <laughs> ไอติมบริการเอง ไอติมบริการเองเจ๊กินนม
พี่
ขนม
ขอขนมปังไว้ก็ลองท้องก่อนได้ไหมเดี๋ยวเอามาให้
เอาไปกินเจ๊มาเอา
ข้าวโพดอ่ะ
เจ๊เขาถามอะไรเมื่อกี้ได้หมดเลยค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เนี่ย
แล้วก็ถ่ายรูปแป๊บนึง
อ๋อเอา
ค่ะค่ะ
ให้เพิ่นโลดให้เพิ่นโลดเพิ่นจะเอาไปให้
ต้องถ่ายด้วยป่ะ
ค่ะ
นี่ไง
อันนี้อะไรร้านมาจากไหนแล้วเนี่ย
อ่านดูค่ะ
ฮะ อะไร
ข้างล่างอ่าน
แมมเดี๋ยวเขาจะเอาทางนี้ออกจากโตไง
อ๋อ madam mem
แมม
ฮะ
แม่บอกเขาจะเอาทางนี้ออกจากโต
เอาเกียนคะ
สัก10ก็ได้คนมา20 กว่าคน
เอาไปเลย
ดีเลย ข้าวโพดขอข้าวโพดใส่ถุงไว้หน่อย
เอาเลยค่ะเดี๋ยว
เอาได้
เอาเลยค่ะ พี่ โอ้ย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 
ไหนอะเด็กไหนอะ
ฮะ
เดี๋ยวไปเอาหอยทอดผีเขากิน
อ๋อนี่เอาเดี๋ยวมาให้ไม่ต้องไปเอา
เดี๋ยวเขามาให้ค่ะเดี๋ยวเขามาให้ค่ะ
อันนี้เขามาทุกปี
ค่ะเปลี่ยนกัน
เอาหอยนางรมด้วยเปล่ามีหอยนางรมด้วยนะมีสองอย่าง
ขอทางหน่อยค่ะ
กี่คนเนี่ย10 คนเอามา10ถ้วยแล้วกัน
ไม่เดี๋ยวเอามาชุดนี้ด้วยนะ
เอาดูเหรอ
ให้มันไก่ด้วย
ของพวกหนูสีด้วยค่ะ
อันนี้สี่
รอแป๊บนึงลูกรอแป๊บนึง
นี่ขอเพิ่มได้ไหมผม
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ข้าวโพดสวยๆรอแป๊บนึง
เลยค่ะขอเพิ่ม
อ้าวรอ
ไม่เสร็จนะคะ
ค่ะ
มากันเยอะ
หนูมาเอา ทางนี้ทางนี้ค่ะ
ขอข้าวโพดก่อนจะได้เดี๋ยวก็นี่มาให้ต่อ
ครับยังครับยังครับ ไปค่ะ มาค่ะข้าวโพดรอแป๊บนึงนะคะกินไอติมหรือขนมก่อน
โพดยังไม่เสร็จนะคะ
แล้วนี้ไม่ได้ครับ
อ๋อค่ะ นี่มาทางนี้เลยยาย ยายมาทางนี้ค่ะ
อ้าว อันนี้ผมจะไปแจกคนเขา
ค่ะ
ที่อ๋อ ไอติมขอไอติมมา 4-5ถ้วยอะพี่
ต้องถ่ายไกลๆเนาะแซมเนาะ
ไอติม4-5ถ้วย
นี่ ต้องถ่ายไกลๆจะได้เห็น เอาเลยค่ะไอติมตักเอง เขามันไกลอยู่ไกลๆอยู่พี่น้อง คนถ่ากระไรยายเขียวกับท่านแล้ว หมู่คนกระถ่ายายเขียวท่านแล้ว
เอากลัวอะไร
ของหวานมาทางนี้เลยค่ะ
ข้าวโพดข้าวโพด
ค่ะ
เอออันนี้ไม่ได้ของผม
ของเขาค่ะเขาจะเอาไป ค่ะ
รอก่อนนะคะลูกค้า ได้ทุกคน
ไปเอาโดนัท เข้าแถวเลยจ้า ต่อแถวมาเลยค่ะ เข้าแถวเลยค่ะ เข้าแถวเลยค่ะอุ้ยตาสวัสดีค่ะ ค่ะ ต่อแถว หมดเหรอ
ยังจ้ายังจ้า
เล็งข้าวโพดแล้วแม่หอย เล็งข้าวเหนียวข้าวโพดข้าวเหนียว เอา
ข้าวโพดสีเหลือง
เป็นยังในกล่องกระไทยได้ ขนมหมดแล้วค่ะ แป๊บเดียว100 กล่องหมดแล้ว
แถมไข่ดาวเก
กล่องหมดแล้วเหลืออีกถาดนึง
ที่เหลือก็ที่เหลือ
เข้าแถวเลย
ผมไม่นักวิ่งผมจะไม่ทันได้ไงไอ้ก๊อตลุง
ต่อด้วยข้าวโพดเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ผมวิ่งไม่กี่ก้าวก็แซง
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง
ข้าวโพด หนูจำข้าวโพดอยู่นะ
รอแป๊บนึงค่ะข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวโพด
ข้าวโพดสวยๆรอแป๊บนึงนะคะ